เอาสึกเป็นวิดีโออีก
อ๋อ
อ๋อมึงเมาเหมือนเนี่ยสารภาพนะ
มันเป็นวิดีโอค่ะ เรามากินกันสามสาวนะคะ เมาหรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวดูเพื่อน วันนี้เพื่อนเดี๋ยวขอโทษนะคะ หน้าเหมือนเมา วันนี้เพื่อนจอยกินด้วยค่ะเดี๋ยวดูนะคะ เป็ดไป
ไม่ค่ะไม่ได้กิน
ไม่เชื่อดูหลักฐานค่ะ ดูหลักฐานจับแก้ว
ไม่ได้กินค่ะไม่ได้กิน
เมื่อกี้จอยช่วยยกแก้วจอยซดหน่อยสิ
โดนบังคับค่ะโดนบังคับ
บางครั้งเนี่ยเราต้องกินสักแก้วสองแก้วเพื่อ เป็นกระใสเพื่อให้เลือดมันสูบฉีดนะคะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี
โอเคจะถ่ายแล้วจะถ่ายแล้ว
ไม่
สุวะ
เนี่ยไม่อยากจะพูดนะคะ แต่ว่าสุวาเนี่ยเธอเป็นคนที่ติดโซเชียลมาก แล้วเธอมานั่งกินกับเพื่อนนะ เธอมานั่งกินกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเธออาจจะแชทตลอดเวลา ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สุวาคะ สุวาเป็นวิดีโอสุวาไม่ได้เป็นกล้องสุวาจะต้องเก๊กเฉยๆทำไมคะ
สุวะ พูดได้ค่ะพูดได้จริงค่ะ
สุวาพูดมาเดี๋ยว
ไม่มีก็มาแฟนคลับ
คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะโหลดขึ้นเฟซค่ะ
ไหวไม่เอา
ไม่ต้องไหว้ไม่เอาค่ะอ่าฮะค่ะนะ ในเมื่อเราอันนี้แล้วเราปุ๊บเราก็ต้องนะ เรากดได้เรากดได้
จะถ่ายอะไรเนี่ย
เรากดถ่ายรูปได้ เดี๋ยวนะ
อ๋อนานมาก
เอามัน
อ๋อมันไม่ได้อ๋อเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ด้วย
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว ทำไมรู้สึกเหมือนหน้าแดง
เออใช่
ใช่เหรอ
เส้นเลือดฝาด
สามสาวขออนุญาตเฟดมาเป็นอย่างนี้ เป็นไงเป็นไง
โอเคได้
ดูรู้เลยว่าไม่รู้เลยว่าอีกคนหนึ่งกำลังแชทไม่สนใจเพื่อน ไม่สนใจเพื่อนอ่ะทุกคนสังคมช่วยกันประณามเพื่อน
อ๋อถ่ายได้แล้ว
โอเคค่ะ
ถ่ายเถอะ
งั้นเดี๋ยวเราจบข่าวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่แล้วไปถ่ายรูปก่อนนะโอเค